สวัสดีครับสำหรับพ่อบ้านที่ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเครื่องซักผ้า beko 12 กิโลนี่นะครับ ถามว่า <coughs> มันขึ้น E5 นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งตลอดนะครับ ทำงานไม่ได้ เดนน้ำจะดึงน้ำทิ้งตลอดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นอาการนี้นะครับทำงานไม่ได้นะครับ หลังจากที่เรากด power กด start นะครับ เดนน้ำก็จะดึงออกไปเลยนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งออกจากถังไปเลยนะครับ ไม่ทำงาน ทีนี้มันก็จะขึ้น E5 นี่แหละครับ เห็นไหมครับ E5 ไฟกระพริบนะครับ อันนี้มันฟ้องว่า pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงานนะครับ pressure วัดระดับน้ำอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ สำหรับพ่อบ้านที่ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สำหรับเครื่องซักผ้า beko นะครับนี่ครับ beko 12 กิโลนะครับ อันนี้ก็สภาพยังใหม่อยู่นะครับ สาเหตุมันมาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับ มันทำให้ <coughs> ขึ้น E5 นะครับ E5 มาจาก pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราจะไปเช็คกันดูเลยนะครับว่า pressure มันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ นี่นะครับ สำหรับ <coughs> เครื่องซักผ้า beko รุ่นนี้นะครับ มันปัญหาของมันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่มีโค้ดบอก ที่เห็นจะๆก็มี 2 ตัวเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็น pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับเนี่ยครับ มันไม่ทำงานนะครับ สายมันขาดแจ็คมันสกปรกนะครับ หรือว่ามันเสียเองนะครับ มันจะขึ้น E5 นะครับตัวเนี้ย pressure วัดระดับของ beko ตัวนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะไป ทำการสั่งเดนน้ำทิ้งข้างล่างนี่นะครับนี่ครับ ดึงน้ำออกไปเลยนะครับมันจะไม่เก็บกักน้ำนะครับ เพราะว่า pressure มันทำงานไม่ได้ มันก็เลยดึงเดนน้ำออก น้ำค้างอยู่ในถังมันก็จะปล่อยออกไปให้หมดนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้น E5 ลองติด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  <coughs> มาจาก pressure ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับให้พี่น้องมือใหม่หรือว่า พ่อบ้านนะครับ เข้ามาเช็คดูตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้แหละครับ สายมันขาดหรือเปล่าแจ็คมันสกปรกหรือเปล่าเราถอดออกมาได้นะครับนี่ครับ ถอดออกมาเช็คดู เพราะว่าข้างในเนี่ยครับ มันจะมีแผ่นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้นะครับคอยส่งสัญญาณนะครับตัวนี้ครับ ส่วน E6 นะครับ E6 มาจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มาจากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยครับที่เป็นสายสีเขียวนี่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ครับ สายสีเขียว2เส้นนี่นะครับคือเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์หรือว่าสวิตช์ตัดนะครับตัวนี้ครับ ถ้าแจ็คมันสกปรกนะครับตัวนี้ครับ แจ็คมันสกปรกนะครับหรือว่าหนูกัดสายมันขาดหรือว่าหน้า contact มันไม่สัมผัสนะครับ หรือพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับไปตั้งถังตัวนี้นะครับ ตั้งถังเครื่องซักผ้านะครับมันเอียง ถังด้านในก็จะมาแตะนะครับ มาแตะถูกขาสวิตช์ตัวนี้ครับข้างล่างนี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับขาสวิตช์ตัวนี้ครับ เมื่อถังตัวนี้นะครับเราตั้งถังเอียงมาแตะขาสวิตช์มันไว้ตรงนี้ตลอดนะครับ มันจะขึ้น E6 นะครับเพราะ E6 ตัวนี้มันจะปั่นแห้งไม่ได้มันซักได้นะครับตัวนี้ครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ มันเสียยังไงมันไม่สัมผัสกันยังไง มันยังซักได้นะครับตัวนี้ครับ แต่มันจะปั่นแห้งไม่ได้มันจะขึ้น E6 นะครับ ทีนี้ส่วน E5 นะครับ E5 มาจาก pressure วัดระดับน้ำตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าเราทำการเปลี่ยน pressure แล้วนะครับเราจะไปกดดูว่า มันดีหรือเปล่าประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะมาถอดให้ดูว่ามันขึ้น E5 หรือเปล่านะครับ E5 มาจาก pressure นะครับสำหรับ Beko นะครับE6 มาจากสวิตช์ขาแตะหรือว่าสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับนะครับสาเหตุอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับเราไปเช็คกันดูนะครับถ้าเกิด E5 กับ E6 มี2ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ E5 pressure วัดระดับน้ำนะครับ ส่วน E6 เป็นสวิตช์ตัดตัวนี้แหละครับนี่ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ <coughs> ว่าE5 มาจาก pressure จริงหรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยนะครับ เห็นนะครับ <coughs> ยังไม่ทันได้สตาร์ทมันก็ขึ้น E5 แล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้เดนน้ำทิ้งดึงแล้วนะครับเนี่ยครับถ้าเป็น E5 มาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการ แก้ไข pressure วัดระดับน้ำนะครับจากนั้นเราจะมาดูกันว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราได้แก้ไข pressure วัดระดับน้ำแล้วนะครับ เราก็มากดเปิดดูนะครับ มันดูดน้ำเลยนะครับ รุ่นนี้มันจะไม่ประมวลผลนะครับ มันจะดูดน้ำเข้าถังเลยนะครับ ตั้งเวลานะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ มันจะทำงานนะครับ ไม่ขึ้นนะครับE5 ไม่ขึ้นนะครับ pressure มันดีแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ เราจะไปดูอาการของ E6 กันบ้างนะครับ E6 มาจากสวิตช์ตัดเมื่อกี้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ปั่นหมาดนะครับ ปั่นหมาดเมื่อได้เวลาของมันนะครับ ถ้าสวิตช์ตัดตัวนั้นไม่ทำงาน มันก็จะขึ้น E6 ได้นะครับ ไม่ปั่นแล้วครับเนี่ยครับ เมื่อได้เวลาครบกำหนดของมันนะครับ <coughs> มันจะปล่อยเดนน้ำทิ้งตีกลับ จากนั้นมามันจะไม่ปั่นหมาดนะครับ มันจะขึ้น E6 นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น E6 ให้พี่น้องมือใหม่หรือว่า พ่อบ้านนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ ให้ไปเช็คดูสวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยครับสวิตช์ ขาแตะตรงนี้นะครับเนี่ยครับ จะเป็นสายสีเขียวอยู่2เส้นตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เข้าไปเช็คดูนะครับ เป็นสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับ ไปเช็คดูว่า <coughs> เราได้ตั้งถังเอียงถูกขาสวิตช์มันหรือเปล่านะครับ หรือว่าหนูกัดสายไฟมันขาดหรือเปล่า หรือว่า หน้า contact ของมัน หรือว่าแจ็คเสียบของมันสกปรกหรือเปล่านะครับ ให้ไปเช็คดูตัวนั้นนะครับเนี่ยครับ อันนี้ E6 นะครับ E6 มาจากสวิตช์ตัด E5 มาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับเอาละครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะไปทำการแก้ไขสวิตช์นะครับ ดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขสวิตช์นะครับ หลังจากที่เราไปแก้ไขสวิตช์แล้วนะครับ ดูว่ามันจะปั่นหมาดได้หรือเปล่านะครับ E6 จะเกิดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เข้าสู่ระบบปั่นหมาดนะครับ อันนี้น่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มันดึงน้ำลักษณะคือปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ ปั่นได้แล้วนะครับ ปั่นได้ E6 ไม่ขึ้นนะครับ นี่แหละครับตั้งเวลาไว้นิดเดียวนะครับ E6 ไม่ขึ้นแล้วนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ให้พ่อบ้านหรือว่าพี่น้องมือใหม่นะครับที่ ยังไม่เคยเจออาการของ ยี่ห้อ beko แบบนี้นะครับ beko นะครับรุ่น12กิโลประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ อาการ E5 กับ E6 นะครับ <coughs> เรามาย้ำกันอีกทีนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับE5 มาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับE6 มาจากสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับเรียกว่าสวิตช์ขาแตะหรือว่าสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับไปเช็คดูนะครับ สำหรับเครื่องซักผ้า beko นะครับ อาการขึ้น E5 กับ E6 นะครับลองไปเช็คดูตามนี้เลยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ